คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคผมก่อนอื่นขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับพี่บังอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องโตเกียวสล็อตโนหนึ่งนะครับผมโนหนึ่งแห่งวงการสล็อตนะครับผมมา จะจัดหน่อยวายเบริโต้ลูกรักของเรานะท่านผู้ชมนะนี่เป็นเกมลูกรักเลยว่าว่าไปเลยอะอีเลนวายเบริโต้กับสาวถ้ำน่ะสามเกมเนี่ย top top เลยสำหรับผมนะ มา โอเคผมวันนี้เราก็อยู่ที่เดิมนะท่านผู้ชมนะอยู่กับ UFABIG นะมา ไปเลยจัดไปพัน auto spin นะฟรีเดียวเลิกนะมา แต่ไม่แน่ใจนะ ไม่ไม่แน่ใจนะทุกคนนะคือฟรีเดียวจะเลิกหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าเข้าฟรีแล้วมันแตกไม่เยอะก็อาจจะไปต่อนะโอเคมา โอเคผมท่านผู้ชมก็รับชมคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะผมไม่แนะนำให้ทำตามนะท่านผู้ชมนะ เล่นสล็อตมันมีได้มีเสียนะครับผมยังไงก็ใช้สติในการเล่นนะทุกคนนะมาดอกนี้เข้าฟรีเกมแล้วเนี่ย เออเหอ มาป่ะเพื่อนมาป่ะเพื่อน ยังยัง ยัง ยังไม่เข้าอีกนะเออ มา โอเคผมก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผมยังไงก็ขอกำลังใจจากทุกคนกันด้วยนะครับผมกดไลค์ให้ผมกดติดตามให้ผมนิดนึงนะทุกคนนะ มา ถ้าสนใจอยากจะตามตามก็คอมเมนต์ใต้ล่างไปเลยนะคอมเมนต์พูดคุยกันใต้ล่างได้ปกติเลยนะทุกคนนะขอเกมผมได้อยากจะให้ผมเล่น step ไหน bet ไหนเท่าไหร่ก็เกมอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างบอกผมได้เลยโอเคผมมา กลับมาอยู่หน้าเกมกันต่อนะ ดอกนี้ว่าไงเพื่อน โอ้โหเจไหลไปเพื่อน อืม ก็เป็นซะอย่างเนี้ยลูกรัก <coughs> อย่าทำให้พ่อผิดหวังนะ นะขอหน่อยนะ อย่าทำให้พ่อผิดหวังว่าเด็ดขาดนะลูกนะ มา ไปต่อเพื่อน ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะท่านผู้ชมนะเกมนี้รู้ๆกันอยู่นะเออ ตัวกรอบทองเนี่ยถ้าแตกก็คือกลายเป็นวายเลยนะเนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยผมโคตรชอบเลยทุกคนจริง เกม Wild Bandito เนี่ยอย่าให้ได้เข้าฟรีเกมนะอย่าได้เข้านะอย่าให้ได้เข้านะเป็นเรื่องนะถ้าเข้าเนี่ยเป็นเรื่องนะเป็นเรื่องว่า อ่ะว่าไงว่าไงว่าไงวัยรุ่นจัดไปเอ้าเอ้าเรียบร้อยครับผมท่านผู้ชมเรียบร้อยครับผม เข้าฟรีเกมที่เรียบร้อยมา มามาดูลูกรักของผมว่าจะทำให้ผิดหวังไหม bet ละยี่สิบนะ bet ละยี่สิบดูนะจะไปได้ขนาดไหนมารอลุ้นกันทุกคน ก็ ทางนี้ไปรอดใช่ไหม เดี๋ยวจัดแปะนอนหน่อยอ่ามีคนร้องขอมานะว่าทำไมทำไมพี่บังไม่เล่นแปะนอนเลยเออเดี๋ยวจัดให้เลย มา มา เอ้ยแต่ถ้าเป็นอย่างนี้จัดให้ไม่ได้นะลูกรักนะ นะทุกคนนะ เออ เอ้ยไปเพื่อน ขอหน่อยเพื่อนโอ้โห ทุกคนเนี่ยพอมันจะไม่ให้มันก็เป็นซะอย่างเงี้ยเออ เออเป็นไงล่ะเอ้ยดอกนี้วายสองตัวไปดิเพื่อน อย่ารอช้าอย่ารอช้า อย่ารอช้าไปอีก เอ้ยไปต่อดิเพื่อน โอ้โห เฮ้ย สงสัยสงสัยจะสมดุยลุยกุ้ยนะทุกคนนะ โอ้โหโอ้โหดูมันทำโอ้โหดูมันทำทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดอกสุดท้ายปะเนี่ยดอกสุดท้ายปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเอาดิเพื่อนเฮ้ยทุกคน เฮ้ย เอาดิเพื่อน เฮ้ย เอาเฮ้ยยังไม่หยุดยังไม่หยุด โอ้โหทุกคนดอกสุดท้ายนะดอกสุดท้าย เป็นไงไม่ต้องพูดเยอะครับผมทุกคนไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะโอ้โหเป็นปลื้มจริงๆโอ้โห โอ้โหวายเบริโต้ลูกรักอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจบนี่ปึ๊บไปต่อแปะนอนเลยอ่ะ อ่ะไม่แปะนอนก็อะไรก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมจัดให้แต่วันนี้ต้องมีแปะนอนแน่นอนโอ้โห ไม่ได้มาเล่นๆนะครับผม เออดอกสุดท้ายร้ายสุดนะทุกคนนะ แปดพันเจ็ดร้อยครับผมโอ้โหเบ็ดละยี่สิบนะเนี่ย เออว่ะ ดอกสุดท้ายร้ายสุดครับผมโอ้โหทุกคน ไม่ผิดหวังนะ ก็ยังเหมือนเดิมนะ จบไปที่ เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะทุกคนนะโอ้โหไม่ผิดหวังจริงทุกคนจริง กิเลน สาวถ้ำวายเบริโต้เข้ามากี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังสักครั้งอ่ะทุกคนอ่ามีหลายต่อนะ ยังมีหลายต่อนะ เออยังมีหลายต่อนะ โอ้โหดูดิ อ่ะจบสวยอะทุกคนนะ ก็นี่แหละสเต็ปการเล่นของผมก็เหมือนเดิมอ่ะท่านผู้ชมสามสิบรอบหมุนธรรมดาไปก่อนและหลังจากนั้นคือเทอร์โบหมุนเลย ก็จะออกมาตามนี้เลยนะ โอเคผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผมทุกคนขอกำลังใจจากทุกคนนิดหนึ่งนะทุกคนนะ โอเคครับผมก็ถ้าใครสนใจอยากจะตำตามนะอยากจะจังดุงตามนะก็คอมเมนต์ใต้ล่างไปเลยนะอย่าลืมนะทุกคนนะคอมเมนต์อ่ะคอมเมนต์คอมเมนต์ อ่ะวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับปลาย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  จุ๊กกู้